สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิต อ่าทำคุ้กกี้ตัวหนอน ทำแป้งมานะคะ ก็มีเนย วันนี้จะทำเต็มสูตร ก็ใช้เนย หกร้อยกรัม แป้ง แป้งเค้ก เจนใช้หนึ่งถุง หนึ่งพัน กรัมเลย แล้วก็ไอซิ่ง สามร้อยกรัม ไข่ไก่ สองฟอง ผงฟู สี่ช้อนชานะคะ อันดับแรกนะคะ เนยต้องเป็นเนยที่อุณหภูมิห้องนะคะ เราก็จะมาตีให้มันเป็นครีมหน่อยหนึ่งเจนทำในปริมาณเยอะ ก็เลยต้องใส่อ่างใหญ่ๆพอมันเริ่มเป็นครีมแบบนี้แล้ว แล้วก็เติมไอซิ่งลงไป ค่อยๆเติมนะสีมันก็จะเริ่มเนียนขาวแล้วก็ฟูขึ้นพอเริ่มฟูแบบนี้แล้วเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปก็ได้แบบนี้ แล้วก็เติมกลิ่น เดี๋ยวกัน เจนใช้กลิ่นตัวนี้นะ เนี่ย วานิลาบัตเตอร์ เจนใส่เยอะมาก เพราะว่าเป็นคนชอบกิน สองช้อนโต๊ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ จะทำเป็นช็อกโกแลตก็ได้ ใส่วานิลาก็ได้ นมเนยก็ได้ แต่ว่าเท่าที่เช็คมาแล้ว กลิ่นเนี้ยทำขนมอะไรก็หอมสุดๆ แล้วก็ตีต่ออีกนิดนึง ให้กลิ่นมันเข้ากัน อ่า ทีนี้เราก็จะใส่แป้งเค้ก ก็จะใส่แป้งเค้กลงไป เจนอะใส่หมดเลย แต่จริงๆอะค่อยๆใส่ มันจะไม่ฟู ก็อย่าลืมผงฟูแป้งเค้กกันร่อนหนึ่งครั้งนะคะ ใช้ไอเนี้ยหัวตีแหละ กวนๆนิดนึง ให้มันโดนครีม จะได้ไม่ฟุ้งเกิน มันก็ฟุ้งอยู่ดี ปั่น เปิดเครื่องตีให้มันเข้ากัน เดี๋ยวมาดูตอนมันตีเสร็จแล้วนะคะ เครื่องตีของเจนมันรุ่นเล็ก เวลาตีแป้งอย่างเงี้ย เหมือนตะกร้อมจะหักจะหักยังไงไม่รู้ เออ เนี่ยค่ะ ของเจนเป็นคูซิเมต เจนใช้แค่เบอร์หนึ่ง แค่เบอร์หนึ่งนี่นะคะ ก็แรงมาก ตีให้มันเข้ากันผสมให้มันเข้ากัน ก็ต้อง ของเจนเป็นเครื่องเล็กก็ต้องใช้มือช่วย แต่ว่ามือเจนสะอาดแล้วนะ เจนล้างแล้ว เอาให้หมด จากตะกร้อเสียดาย โอเค เราใช้มือช่วยนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้มีเครื่องใหญ่ มันอาจจะยังเข้ากันไม่ค่อยดี เนี่ยค่ะ แป้งมันก็จะนวล ตัวนี้ถ้าใครมีกระบอกคุกกี้ ก็แบ่งครึ่งหนึ่งไปทำคุกกี้เปล่าๆกินก็ได้ แต่ว่าต้องเพิ่มไอซิ่งไปอีกสักร้อยกรัม เพื่อให้มันหวาน เพราะแป้งตัวนี้จะไม่ค่อยหวานมาก เพราะมันจะต้องไปกินกับสับปะรด อ่า นี่ เข้าละ เข้ากันละ เข้ากันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จริงๆเราต้อง เราต้องอะไร แช่ตู้เย็น ปิดแล้วเข้าตู้เย็นใช่ไหม สักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อน แล้วก็ค่อยเอามาปั้นนะคะ มันจะปั้นง่าย นี่จะสอนการปั้นนิดนึง แล้วก็เรามีไส้สับปะรดที่ว่าปั้นทิ้งไว้แล้ว เราปั้นทิ้งไว้ประมาณนี้ค่ะ ใครอยากจะกินเยอะกว่านี้ก็ใส่ใหญ่กว่านี้ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ปั้น อ่า นี่เลย ปั้นให้มันเป็นอย่างนี้ เราใช้ตัวกดของแข็งตัวนี้ แบบนี้ค่ะ หาซื้อได้ประมาณ สิบห้าบาท ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทนะไม่เกิน แล้วแต่ร้าน ก็เราก็มากลิ้ง อึ๊ช นี่ เราก็จะได้เป็นรอยๆ อบไฟ จนอบบนล่าง ร้อยหก ร้อยหกสิบองศา ประมาณ สิบ สิบสาม นาทีก่อน แล้วเราก็ออกมาทาไข่แดงข้างบนผิว ผิวมันนะคะ เพื่อให้มันเป็นสีสวยๆ แล้วเราก็เข้าอบต่ออีกสัก สามถึงห้า นาที แล้วก็เปิดดูจากตู้ค่ะ สีมันสวยแล้วก็เอาออกมาค่ะให้เย็นแล้วก็เก็บไว้ทานได้ เก็บในฝามิดชิดก็จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่า สองอาทิตย์ถ้าฝนไม่ตกถ้าไม่ชื้นนะคะ มันก็จะอยู่ได้นานกลิ่นหอมมากอร่อยบอกเลย วันนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วคุกกี้ตัวหนอน เตรียมปิดแรปแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นก่อน โอเค สวัสดีค่ะ